เริ่มลงมือไถแล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นวันแรกนะครับ เริ่มไถสวน เป็นวันเริ่มแรก ในการที่จะเป็นเกษตรกร ในภายภาคหน้า อันดับแรกก็ต้องมาปรับดินซะก่อนครับ จะปลูกพืชต้องเตรียมดิน โบราณท่านว่า มื้อนี้ก็ไถซะก่อน จะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะกินต้องเตรียมอาหาร ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องมื้อนี้ ผู้ขาบ่าวภูวงคนผู้ไทย สิปลูกพืชนะครับ มื้อนี้เตรียมดินซะก่อน ปรับสถานที่ให้มันได้ซะก่อน <laughs> จักสิปลูก <laughs> แต่ก็มีปลูกมาแล้วล่ะหลอมแหลมหลายต้นอยู่ <laughs> นะครับ เดือนหน้าเดือนพฤษภาก็คงจะเริ่ม ปลูก เต็มที่นะครับ นี่เดือนเมษาแดดก็ร้อน ฮ้อนก็ฮ้อนแท้ๆพี่น้อง โอ้ยตะเวนซื้อหัวคิงนิ่ง วันนี้ได้รถไถจากน้องๆมาจากคำฮวนนะครับ มาช่วยไถ ช่วยปรับดิน นี่คือการลงมือเริ่มต้นในขั้นแรกนะครับ ส่วนลำดับขั้นต่อไปนั้นก็ค่อยเตรียม แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ วันละนิดวันละหน่อยนะครับ ปลูกมื้อละต้นสองต้น นะครับ พื้นที่ก็มีพอประมาณครับไม่กว้าง ส่วนข้างล่างลงไปก็จะเป็นสระ เป็นนานะครับ ว่าจะทำเป็นโคกหนองนาย่อมๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกที่กำลังไถ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นหนอง ก็จะเป็นนาโคกหนองนาโมเดิร์น <laughs> นะครับ เป็นวันแรกนะครับ อันนี้กำลัง ดูว่าจะ ไถแล้วก็ปรับพื้นที่ให้มันเสมอให้มันราบ แล้วก็ค่อยปลูกต้นไม้ พื้นที่เล็กๆครับ ว่าจะเอาวัวมาเลี้ยงสักตัว เอาแม่มาเลี้ยงสักคู่หนึ่งเริ่มต้น วางแผนไว้ อนาคตยังไม่แน่นอนครับ นี่อาศัยน้องๆเข้ามาช่วยนะครับ ตรงนี้พื้นที่ติดกันก็ส่วนมากก็จะปลูกมันครับ ปลูกมันสำปะหลัง เนี่ยอย่างโน้นนะเจ้าที่ติดอยู่ฝั่งด้านโน้นเขาจะปลูกมันครับปลูกเสร็จแล้วกำลังเขียว ปลูกมันแล้วก็เป็นสวนอ้อย ฝั่งด้านทิศตะวันออก นี่ก็จะเป็นสวนมันอีกนะครับ ด้านทิศตะวันออกครับมองไปไกลๆโน้นจะมองเห็นพระพุทธรูป พระใหญ่องค์โตอยู่ที่วัดเขามโนลม ฝั่งด้านทิศตะวันออก ด้านทิศใต้ครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปทาง นี่ออกไปทางเหล่าคามก็ได้บ้านโนนสะอาด ไปทางดงเย็น ฝั่งด้านโน้นเป็นด้านทิศตะวันตก ในกระท่อมน้อยนี่ก็เพิ่งได้มานะ ราคา 6,000 กว่าบาท